はい、皆さんどうもこんにちは。yutatubeのゆうたです。先日バンコクのドンキに行ったら、たまたまこういうものを見つけまして、そこで僕はふと思ったんです。タイ人は日本から来たこの辛いお菓子と焼きそばを食べたらどんな反応をするのか。本日はそちらを検証していきたいと思います。で、本日こちらの食べ物を食べていただく方なんですけど、僕が小さい頃からお世話になっているタイ人のお姉さん方です。で、ここからは Thai 語で行かせていただきます。ก็พวกพี่มาจากภาคใต้ใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ค่ะ
่
แล้วภาคใต้เนี่ยขึ้นชื่อด้วยอาหารเผ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ อืมจริงๆภาคใต้อะขึ้นชื่อสองอย่าง
ครับ
คือพูดเร็วแล้วก็กินเผ็ดเก่ง
อ๋อพูดเร็ว
<laughs>
อ๋อโอเคแบบนี้ผมทำไม่ได้ผมพูดช้า
โอเค
<laughs>
<laughs> แล้วมีแบบอาหารใต้ที่แนะนำไหมครับ
งานนี้ถ้าแนะนำก็คือแกงส้ม
อ๋อ
ก็คือเหมือนแกงเหลืองของ
แกงเหลืองคนทั่วไปเขาเรียกแกงเหลือง
ใช่
อืม
แล้วมีอะไรอีกทอดมันเหรอทอดมันก็ไม่ได้เผ็ดไม่ได้เผ็ดมาก
ทอดมัน อ๋อ
อืม
มีอันนี้คั่วกลิ้ง
อืม อ่าใช่
อันนี้ก็จะเผ็ดแต่ถ้าเผ็ดสุดเลยก็จะเป็น ที่กินกับขนมจีน
ที่กินกับอะไร
แกงไตปลา
น่า
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าใครที่ชอบอาหารเผ็ดต้องแบบต้องเจอสามตัวนี้
ใช่
อืม
แล้วพะแนงนี่
พะแนงไม่เผ็ด
พะแนง
ไม่เผ็ดมากนะ
ไม่เผ็ดนะในความรู้สึกอะ
อืม ใช่
เอา
พะแนงจะ
พะแนง
คือแต่
เป็น
ไม่เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเหรอ
<laughs> อันนี้ในความรู้สึกก็คือพะแนงเหมือนคล้ายๆมัสมั่นไก่
<laughs> เผ็ดมาก
อ๋อ
เอออันนี้จะรู้สึก
อ๋อ
feel เดียวกัน
ใช่คือมันจะมีหวานมาช่วยด้วยแต่ถ้าเป็นแบบแกงส้มคั่วกลิ้งหรือว่า
อืม
แกงไตปลา
แกงไตปลามันจะแบบเผ็ดเค็มแล้วก็แบบร้อน
ใช่
อ๋อ
ใช่ อืม
แต่ว่า
อร่อย
อืม
โออิชิเดส
<laughs> แต่ว่านี่มั่นใจทางด้านความเผ็ดมากเลยใช่ไหมครับ
<laughs> คิดว่า มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
โอเค โอเคครับ
<laughs>
แนะนำของกินวันนี้นะครับก็จะเป็นเพยังสีแดงอันนี้รสเผ็ดครับผมแล้วก็อันนี้นะครับบอกว่าโกกุเกคิการะ ถ้าแปลตรงตัวก็จะประมาณว่าเผ็ดนรกแบบโคตรเผ็ดอะไรอย่างงี้นะครับก็จะเป็นรสชาติที่เผ็ดโคตรๆเลยนะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีชนิดมากกว่านี้แล้วก็มีขนาดมากกว่านี้แต่ว่าเท่าที่หาที่ไทยได้ก็จะมีแค่2ชนิดอันนี้ครับ 日本ではก็อันนี้เป็นเผ็ดสีแดงนะครับอันนี้แล้วเรามาลองแกะกันเลย
อืม
ครับผม
คราวเนี้ยตรงเนี้ยมันมี A B แล้วก็ C มันคืออะไรเหรอ
A ก็คือเปิดจากตรงนี้ แล้ว B ก็คือตอนที่เราเปิดครั้งแรกเนี่ยให้เราเปิดถึงเส้น B
อืม
อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำร้อน รอ3นาที แล้วก็เราตัด C แล้วก็เทน้ำทิ้ง
อ๋อก็คือให้เทน้ำทิ้งออกตรงนี้
ใช่ครับ
โอเค
ก็ เส้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คิดว่า จะรสชาติไหนเส้นมันก็จะเหมือนกันหมดเลย
อืม
ครับผมแล้วก็จะมี อันนี้ ที่เป็น เขาเรียกว่าเครื่อ
อ่าเหมือนผักแห้งเหรอ
งในเหรอ ใช่เป็นผักแห้งเนื้อแห้งอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ อันนี้ครับตัวหลักของเรา
ความเผ็ด
อ่า
ซอสเผ็ดอันนี้เราก็จะเทลงไปนะครับหลังที่เราทิ้งน้ำร้อนเสร็จแล้ว
อืม
อืม เป็นครั้งแรก
ใช่มาม่าญี่ปุ่นครั้งแรก
ของเรา
<laughs> ก็
มันเป็นมาม่าแห้ง
เรารอ
อ๋อ
3นาที
โอเค
ครับผม ก็อันนี้เป็น เผ็ดโคตรๆเผ็ดนรก <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปยังไงดี นี่ตัวปัญหาของเรา ตัวปัญหาของเราวันนี้
แต่ซอสอันนี้ดูน่ากลัวกว่านะ
ใช่น่ากลัวมาก โอ้โห อันนี้มันแบบว่า ห้ามแตะต้องเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อเออ
<laughs> โอเคก็
อ๋ออันนี้คือเขาเขียนว่าเป็น
ใช่เป็นซอสเผ็ดมากแล้วก็บอกว่าต้องระวัง ใช่ ต้องระวังจริงๆ
<laughs>
<laughs> ครับ <coughs> งั้นระหว่างที่เรารอ มาม่าจะทำเสร็จก็เรามากินขนมอันนี้กันนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น คารามูโจ้สองรสชาติ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันรสชาติจะแตกต่างกันยังไงแต่ก็ อันนี้ครับเราสามารถ ซื้อได้ที่ไหนก็ได้ ก็เรามากินกันเลยครับ
อืม
<coughs> แกะได้เลย
จริงๆคาราโมโจอ่ะมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งตั้งแต่ตอนแกะแกะเลยได้ไหม
ได้ครับ
แกะแล้วนะ
<laughs> แกะกันเลยครับ
ตอนที่สีเด็กๆอ่ะมันจะมีแล้วแต่มันไม่ใช่รสเผ็ด
อ๋อ
เออเป็นรสเหมือนปกติทั่วไปอุ๊ย
<laughs> มันจะไม่เผ็ดเหรอครับตอนนั้น
ไม่เผ็ดแต่ตอนเด็กๆอ่ะกินแล้วรู้สึกว่าเผ็ด
อ๋อ
เป็นเหมือนคาราโมโจเหมือนเป็นขนมเผ็ดอันแรกๆที่เข้ามาในไทย ใช
อ๋อ
่
ก็เชิญกินก่อนเลยครับ
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ขออนุญาตฝากนะคะ
<coughs> ครับผม <coughs>
อันไหนเผ็ดกว่ากันอะยูตะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ฮอชิลลี
ฮอชิลลี่กั่บ
ฮอชิลี่
ฮอชิลลี่เหมือนกัน
น่าจะเหมือนกัน มันน่าจะแตกต่างที่ลักษณะหรือเปล่า งั้นเรามาโชว์ให้กล้องดูว่ามัน
อ่าอ๋อเป็นหยึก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 
<laughs> อ่า
อืม
เป็นอะไรนะเป็นคลื่น
เออ
<laughs> ก็อันนี้จะเป็นแบบราบแล้วก็แบบหยึกนะครับ
いただきます
いただきます<laughs>
อร่อย
อร่อย
เป็นไงบ้างครับอันนี้ความเผ็ด
ไม่อร่อยเลยไม่เผ็ดเผ็ดยูจับเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดมาก อืม
เผ็ดอยู่นะ
อืม
อ๋ออันนี้อย่าเพิ่งกินเยอะเกินเดี๋ยวจะชิน
ได้
โอเค
<laughs> เดี๋ยวขอลองอันนี้
ขอลองอันนี้
นะครับ
อืม ผู้สาวลอง
<coughs> อันนี้ผมก่อน
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อันนี้ก็ไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ด
แต่อร่อย
แต่อันเนี้ยพอไม่รู้ว่าพอแผ่นมันบางหรือเปล่ามันเลยแบบความรู้สึกมัน light แต่อันนี้มันเหมือนแบบ เข้มข้นกว่าในความรู้สึกพี่จีนะ
อืม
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 เนอะ
ใช่อันนี้จะเข้มข้นกว่า
ใช่ไหม
เผ็ดนะ
ลองอีกอันหนึ่งเหรอ
เผ็ดนะ
แต่ถ้าเทียบกันแล้วอันนี้ก็จะรู้สึกเผ็ดมากกว่าอันนี้
อืม
อืมนิดนึง
อืมอืม
ก็เรามาปรุงกันเลย อันนี้ผมไปเทน้ำแล้วนะครับ
ไม่
แต่เทง่ายๆเลยเนาะมีแบบ
ฝาก ใช่มีรูให้
ใช่
เทตรงนี้ได้เลย
เทน้ำด้วยนะครับ
แบบเส้นไม่หลุด
ใช่ครับ
อืม
อ๋อดีมากอะ อุ้ยอันนี้แกะง่ายนะ
โอ้ปกติผมแกะแบบนี้ไม่ได้ แกะแล้วมันจะลื่นตลอดเลย
ปกติของไทยอ่ะ
แกะยากกว่านี้นิดนึง
จะต้องใช้ฟันกัดนี้
เออใช้ฟันเลยเหรอ
อ๋อ
<laughs>
ใช้กรรไกรก็ได้ เรามีกรรไกรนะ
<laughs> แต่มันแข็ง
เออใช่ใช่ ไม่ตอนเด็กๆอ่ะเวลากินมาม่ามันจะแบบใจร้อนใช่ไหมเราจะแบบ
อืม
ใช่ กลัวเส้นมันยืด
ใช่เราก็จะบอกว่าอุ๊บไม่ทันไม่หยิบแล้วก็กัดฉีกนี้เลย
อืม <laughs> แล้วสุดท้ายมันก็จะแบบปิว
<laughs> ใช่
ใช่
<laughs> แล้วต้องคนให้เข้ากันเดี๋ยวมันจะแบบว่า
หอม
โอ้กลิ่นเหมือนแกงกะหรี่อ่ะ
แต่มัน
กลิ่น
หรือเปล่า
ไม่ใช่
หอมไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้
แต่มันไม่ใช่แกงกะหรี่เนาะ
ไม่ใช่เลยนะ
มันรสอะไรนะ
ยากิโซบะรสเผ็ด
รสเผ็ดยากิโซบะรสเผ็ด
มันคือรสเผ็ด มันน่าจะรสธรรมดายากิโซบะธรรมดา แต่ว่ามันแค่เผ็ดนิดนึง
อืม
มั้งนะนิดนึงอันนี้ผมไม่รู้
ใช่มีกลิ่นเหมือนแกงกะหรี่นิดนึงแล้วก็เหมือนซอสทงคัตสึนิดนึง
ใช่ไหม แต่ว่ามันเผ็ด
ใช่ซอสทงคัตสึ
อ่า
อ่าใช่ไหม
ใช่แต่ว่า มันมีรสแกงกะหรี่ด้วยเท่าที่ผมดูที่ญี่ปุ่น
อืม
อืม
แต่ว่าหาที่ไทยไม่ได้นะครับ
อืม
เท่าที่ซื้อที่ไทยหาไม่ได้
หอม
เอามันเป็น กลิ่น
อันนี้ผมขออนุญาตกินก่อนนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่ามันเผ็ดขนาดไหน
ได้เลย
เออ โอ้มันทำยาก
เส้นดูหนึบมากนะ
ใช่เส้นดูหนืดมากครับ
อืม
それでは、いただきます。
<laughs>
อืมก็เผ็ดนิดนึงเผ็ดกว่าเมื่อกี้
อืม
やっぱりちょっと辛いですけど、まだ全然美味しいぐらいの辛さです。งั้นลองเลยครับ
いただきます
いただきます。
อันนี้เดี๋ยวทีละคนน่าจะดีกว่า
อืมได้เขียนก่อนเลยท่าน
เอาโอเค
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อืมก็เผ็ดกว่าแต่ก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
อืม
อร่อยดี
มันอืม
ใช่
อืม
เดี๋ยวเขาลองบ้าง
彼女が言うにはまだ美味しいぐらいの辛さだと言ってます。
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อืม
ไม่เผ็ดสำหรับพี่นะ อืม
なんと辛くないと言われました。
อืม <laughs>
มันเป็น feel ซ่าๆอะ
ใช่แต่
อืม
แบบซ่าๆ
พอแตะลิ้นมันซ่าๆแล้วมันก็แบบ
อืม
เออ
กระจายไปแต่อร่อย
อืม
มันไม่ถึงคอเนอะมัน
ไม่อืม
ไม่มันแค่แบบอยู่ในเนี้ย
ใช่แล้วรสชาตินี่เป็นไงบ้างครับ
ดีเลย
อืมอร่อย
หอม แล้วก็มันเหมือนแบบมันเค็มนำเนอะ
อืม
ใช่มันเค็มนำชอบตรงนี้แหละ
อ่า ใช่
อันนี้ผมขออธิบายเสริมนิดนึงจากเมื่อกี้อันนี้คือกล่องที่สองแต่ว่า เขาบอกว่า เวลาเราใส่น้ำเสร็จแล้วรอ3 นาทีเสร็จแล้วเนี่ย ให้ฉีกส่วนตรงนี้แล้วมันจะมีรูแบบเมื่อกี้ออกมา
อืม อืม
แล้วก็มันจะมีดาว2จุดแบบนี้ ก็คือเราจับตรงดาวแล้วก็เทน้ำได้เลย
อ๋อ
อ่
ใช่
ไม่
า
ความใจดีแบบว่าบอก
ร้อน
อุ้ย
ให้ด้วยว่าต้องจับตรงไหนเทตรงไหน
จับตรงไหนถึงจะไม่ร้อนน่ารักอ่ะ
น่ารักละเอียดมาก
ใช่ครับ
เออ
อืม
แล้วเท่าที่ผม search เนี่ยเขาบอกว่าเวลาแก้เผ็ดอันนี้คือผมกลัวผมก็เลย search ว่าแก้เผ็ดยังไงก่อน
อืม
ก็คือเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะแบบว่ากินนมกินโยเกิร์ตบ้าง
อืม
หรือว่า ใส่ไข่ใส่มายองเนสลงไปเลยเพื่อแก้เผ็ด
อืม
หรือว่าลดความเผ็ดแต่ว่าที่ไทยนี่เขาจะทำกันยังไงล่ะครับ
ก็ กินน้ำเย็น
อืม
แต่ก็ไม่ได้ช่วยนะ
ไม่ได้ช่วย
เออมันก็แค่กินตอน
ใช่ มันช่วยตอนที่
เย็นอะตอนที่กินอยู่อะมันช่วย
อืม
เออ
แต่พอไม่กินแล้วอะก็เผ็ดมาก
มันก็จะเผ็ดเข้ามาใหม่
<laughs> ใช่
ใช่แต่จริงๆ
อ๋อ
ถ้ากินเป็นเหมือนคนไทยอ่ะกินคาวเสร็จหมายถึงกินเผ็ดหรือกินอาหารคาวเสร็จเขาก็จะกินของหวานเพราะเขาจะเชื่อว่าแบบอาหารหวานช่วยลดความเผ็ดได้ยิ่งถ้า
อืม อืม
อืม
เป็นเย็นกับหวานด้วยกันนะ
ใช่ใช่
อืม
ก็จะแบบเย็นๆหวานๆ
อืม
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 ก็จะช่วยได้
คือเจออีกวิธีหนึ่งก็คือกินเผ็ดแล้วอะเราต้องกินเผ็ดต่อไปเรื่อยๆเพราะไม่งั้นถ้าหยุดกินแล้วอะเราจะเผ็ดมาก
ไม่ได้กินแต่ไปเรื่อย
กินแบบไปเรื่อยๆอืม
<laughs> ใช่เราต้องกินต่อไปเรื่อย
ๆงั้นอันนี้ ตัวที่เผ็ดที่สุดของเรา อันนี้ผมเริ่มกลัวแล้ว ผมไม่อยากจะแตะต้องมันเลย อันนี้เชิญเลยครับ ผมไม่กล้าแตะต้อง ได้แล้ว
โอ้มันแกะง่ายนะ
ถ้ามือไม่เปียก
ใช่พอมือเปียกปุ๊บมันลื่นอุ้ย
อุ้ย เอ้ยแต่สีมัน
อืมสีคนละเรื่องกับอันเมื่อกี้เลย
ต่าง
สีดูเข้มกว่าเนอะ
นะ
สีมันดูเข้มกว่า
มา
กินเป็นยังไงมั่งแบบมันเผ็ดไหมกิน
ยังไม่ได้กิน
อ๋อกลิ่นคล้ายๆตะกี้
นี่
มันรสชาติเดียวกันแต่ว่ามัน
โอ้กลิ่นเหมือน
แต่ว่ามันมีความพริกเยอะขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม
มันมีความพริกจนเกือบกลิ่นขมๆเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้
เฮต้า
Oh my god
มาเรียกรถพยาบาลรอไว้ก่อน <coughs> ก็ ผมไม่กินนะผมไม่กินอ่ะก่อนเลยเชื่อกันเลยผมไม่กิน
No yutatube first.
ยูตา เลย
ก็ได้อ่ะ โอเค โอ้
สู้ๆนะ
สู้ๆภาษาญี่ปุ่นต้องพูดว่าอะไร
กัมปะเต
頑張って
กัมปะเต
<laughs> มา แต่เท่าที่กินของเมื่อกี้นี่คือมันจะค่อยๆมา มันไม่ได้มาแบบตรงๆเลยใช่ไหม
อืม
อืม
<coughs> では、獄激辛食べたいと思います。
覚悟を決めましょう。
いただきます。
Five, four, three, two, one.
<coughs> 助けにならない。ไม่ช่วยเลย
น้ำชา
<coughs> 水はダメだ。さっきのやつと比になりません。辛い。比べ物にならない。その後の動画が心配です。 <coughs> เอา ก็ ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ก็ผมไม่ไหวก็คือ เดี๋ยวต้องลองให้ ลองกินเลยครับ
เอา
ลองดู
<coughs> กินเลย
ก่อนเลยนะ
โอเคไหม
ไม่ไหวแล้ว
โอเคไหมนี่
โอเคไหมอ่ะ
<coughs> ผมขอไปโรงพยาบาลก่อน
<laughs>
<coughs> ใช่ครับ
เขาตักให้
อืมตักให้เลยนะ
เขาตักให้มา
อืม
อย่างนี้ไหม อ่ะ
โอเคพอแล้ว เนี่ย
โหมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
จริงเหรอ
Thank you เราจะรอกินพร้อมกัน
เออ
ๆเอาทีละคนเดี๋ยว reaction ตามไม่ทัน
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ใครเป็นคนคิดวะเนี่ย
อ่ะ
มาเขากินก่อนนะ
เคยกินก่อนได้
いただきます
โอ้หน่อย
อืม อืม
อืม
อืม
อืมแปลว่า
เผ็ด
<laughs>
แต่เขาลองมั้ง
เผ็ดแบบ กินได้หรือว่ามัน
มันก็ เผ็ดกว่าอันเมื่อกี้
อืม แต่กินได้อยู่
กินได้อยู่แต่คืออันเมื่อกี้อะมันจะเค็มนำใช่ไหมแต่อันเนี้ย
อันนี้เผ็ดนำ
อันนี้ก็คือกลิ่นเผ็ดมาก่อนเลยตีพุ่งมาเลย
ใช่
แต่เส้นหนึบเหมือนกันเลยนะเส้นอร่อยมาก
อืม อืม
อืมอืม
มา
อืมเผ็ด
แต่เขาลองบ้าง
เผ็ดแล้วตอนนี้
มา
อย่างนั้นก็ดีที่ยังไม่ give up อืมเชิญครับ <coughs> เป็นไง <laughs> กินน้ำได้นะครับ เป็นไงบ้าง
อืม
เผ็ด
อืม เผ็ดแล้ว
เห็นแล้ว
อืม
แต่กินได้อยู่
ได้ ตอนที่เข้าไปอ่ะ มันไม่เผ็ด
อืม อืม
พอเคี้ยวไปนิดนึงอ่ะเผ็ดอ๋อเผ็ด
มันเริ่มเผ็ด
อันนี้เผ็ดเลยแล้วก็เผ็ดขึ้นเรื่อยๆ
ใช่มัน
อืม
อืม
เผ็ดขึ้นเรื่อย
แต่อร่อย
อร่อยใช่
อืม
ๆโอ้
ตอนนี้คือแขนผมเริ่มชาแล้วจริงๆแขนชา
ไม่ใช่ลิ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ลิ้น
คือลิ้นเราไปที่แขนแล้ว
มันมาที่แขนแล้ว <laughs> มาทั่วตัวแล้ว
อืมพอ
อืม
อืม
นั่งพอกินเสร็จแล้วอ่ะเหมือนเขาต้องเรียกว่าอะไร after taste เหรอ
ใช่ after taste
มันเผ็ดมากจริงๆ
อืม
อืมมันแบบต้องกินน้ำอ่ะเมื่อกี้
ใช่อันเนี้ยนี่เผ็ดขึ้นเรื่อยๆแบบเรื่อยๆเลย
อืม
อืมอันนี้ของผมก็คือผมเพิ่งเริ่มหายเพิ่งเริ่มหาย
อืม
แต่ว่ามันก็ยังเผ็ดอยู่ดีอืม
แต่มันดีอย่างว่ามันเผ็ดในเนี้ยมันไม่ได้เผ็ดตรงคอ
ใช่มันเผ็ดที่ปาก
อืม
อืม
มันแสบรอบๆปากเฉยๆมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เผ็ดจนพูดไม่ได้
ใช่
อืม
กลับมาที่วิธีแก้เผ็ด
กลับมาที่วิธีแก้เผ็ดกินไปเรื่อยๆ
กินไปเรื่อย
<laughs> ผมต้องกินต่อไหมเนี่ย ก็อันเนี้ย มันเผ็ดเกินสำหรับผมแล้วก็ครอบครัวก็คือผมไม่น่ากินได้แน่นอน อันนี้ผมก็เลยขอยกให้ พี่ๆเลยครับ
ๆขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้
ขอบคุณค่ะ
อาริกาโตโกไซมัส
どういたしまして。 <laughs> では何も言いませんでしたけど完食しました。完食しましたというか、食べてもらったんですね。僕はギブアップしました。このカラムーチョは、僕も、彼女たちも余裕で、この激辛のやつは僕はちょっと辛いなと思って、で、Thai 人の方は大丈夫だって言ってました。 <clears throat> この獄激辛なんですけど、彼女たちもこれはすごく辛いねと言ってましたが、僕はもう無理です。本当にこれは僕が食べた中でも一番辛い方だと思います。ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีแบบ เผ็ดกว่าอันนี้2เท่า ที่บอกว่า ก็คือ激辛 final ก็คือเป็นอันสุดท้ายเลยแต่เผ็ดกว่าอันนี้2เท่า
Final คือ
final คือ
ใช่
ใช่ชีวิตเราคือ final
<laughs>
<coughs> ถ้าสมมุติว่าผมเอา ไอ้ final มาได้ก็คือผมอาจจะเรียกทั้งสองคนมาใหม่ นะครับ
ได้ค่ะ พี่จะเรียกรถพยาบาลรอ
<coughs> ได้ครับ <laughs> それでは本日の動画はここで終わりたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。もし何かリクエストや知りたいことなどがありましたら、できる限りお答えしますので、YouTube のコメント欄や SNS の DM までお願いします。
เผ็ด
ตอนเมื่อกี้โอเคอยู่พอกินน้ำมันแสบลิ้นจริงๆพอน้ำมันโดนแสบลิ้นจริง
ใช่มันกินน้ำแล้วมันแสบลิ้นไงยูตะมันต้องกินอย่างนี้